สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่อยู่ที่ตลาดใหม่ซาปานะครับ หรือว่าเจอเหมยนะครับ ก็คือตลาดใหม่ นะครับเขาย้ายมาอยู่ที่บริเวณนอก มาจะเลยด้านทะเลสาบมานะครับ ไกลจากจุดเดิมที่อยู่ไกลย่านใกล้ย่านที่พักนะครับ ไกลออกมาประมาณสัก สักสามกิโลมั้งครับสามสี่กิโล ตรงนี้ก็มีรถหลายสายจอดนะครับศูนย์สองนี่ก็ไป นั่นได้เหมือนกันนะครับไป ลาวกายนะครับแล้วก็มีรถหลายเจ้านี้ไป บางเมืองนะครับ แล้วก็มีรถแท็กซี่จอดนะฮะ รอบข้างนี้ก็มีที่พักแล้วก็ร้านอาหารนะครับ นี่ก็เป็นตลาดใหม่นะครับตลาดเก่าตอนนี้เขาไม่ใช้แล้วนะครับ ก็เสียดายบรรยากาศเก่าๆนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูตลาดใหม่เนี่ยของเวียดนามเป็นยังไง นะฮะ นี่เป็นชุดเด็กนักเรียนนะครับเขาเดินผ่านนะ นี่ครับเจอซาปาเจอซาปานะครับซาปา market นะฮะ วันนี้ก็หมอกลงครับอากาศหนาว มีรถนี่เป็นรถนอนนะครับมาจอด ผมก็เสียดายของกินนะไม่รู้ ที่ตลาดใหม่นี่ยังมีเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่เขาทำซะใหญ่เลยครับรู้สึกยังไม่เต็มพื้นที่ นะฮะ โอ้โหทำใหญ่สวยเลยครับแต่เดี๋ยวของกินอยู่ไหน เดิมผมจำได้นะไปนั่งกินของกินอยู่ในตลาดเก่า นะครับ ยังไม่มีนะฮะ ข้างบนก็ขาย ตามธรรมเนียมตลาดทั่วไปนะครับของเวียดนามข้างบนจะขายพวกเสื้อผ้าเครื่องของใช้ นะครับ นี่เข้ามาไม่เจอของกินเลยก็จะเป็นเหมือนของขาย ที่ระลึกนักท่องเที่ยวนะฮะ ก็มีชา นะฮะอันนี้เป็นชา แล้วก็ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของเครื่องใช้นักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ของ ฝาก ทำใหญ่มากครับ แล้วก็มีของ เมืองจีนบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวนี้คนเวียดนามมาเที่ยวเยอะนะครับเศรษฐกิจเขาดีขึ้นแล้วก็การเดินทางสะดวกขึ้นนะฮะ
ครับจากด้านหน้าที่เป็นขายข้าวของเครื่องใช้นะครับก็ให้เดินไปทะลุไปด้านหลังนะครับ จะเป็นโซนของร้านอาหารนะครับแล้วก็ถ้าทะลุออกไปด้านนอกก็จะเป็นโซนตลาดสดเลยนะครับมีของสดพวกผัก เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรขายนะครับตรงนี้เนี่ยสองฟากนี้จะเป็น ร้านอาหาร
เจอดงของกินแล้วครับ
นี่ครับก็จะมีราคาประมาณ สามหมื่น นะครับ เฝอก่าด้านบนคือเฝอไก่เฝอบ่อนะครับ ก็ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น อันนี้แล้วแต่ว่าจะสั่งพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่า เข้าไปก็จะเป็นร้านค้าครับ ขายของส่วนใหญ่เหมือนๆกันนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็มีข้าวราดอะไรแบบนี้ แล้วก็มีน้ำนะ นี่ครับ เห็นควันร้อนๆอย่างนั้นนะครับ น่าทานมากนะครับ ก็มีโต๊ะนั่ง ราคามาตรฐานเหมือนกันทั้งตลาดนะครับ ก็หลายร้านก็เคยขายอยู่ที่ตลาดเก่า เมื่อก่อนจะอยู่ใกล้ๆย่านท่องเที่ยว ตอนนี้เขาย้ายมานอกเมือง ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกตลาดสดครับผม ครับ ตอนหลังนอกจากมีของสดแล้วก็จะมีพวก ของทอดพวกขนมอะไรเล็กๆน้อยๆขายที่ไม่ใช่เป็นข้าวมื้อหลักนะครับ ก็ ลองเดินทะลุมาด้านหลังก็ได้นะครับ ใครอยากใครยังไม่หิวก็ทานของกินเล่นหรือว่าเดินเพลินๆนะครับ ก็เป็นบริเวณตลาดใหม่นะครับ หรือว่าเจอเหมย นะครับของเมืองซาปานะครับ หนาวๆนี่เดินเที่ยวตลาดเพลินดีครับผม